ผม จอนนี่มือปราบอินดี้ วันๆภารกิจของผม ต้องใช้กำลัง และเหนื่อยล้า ต้องใช้แรง เหนื่อย อ่อนล้า อ่อนแรงมากมาย ช่าง ผมขอกินน้ำหน่อย ผมเหนื่อย
นั่นเลยเครื่องดื่มสำหรับคุณ
เฮ้ย โกปิโก้ลัคกี้เดย์กาแฟพร้อมดื่ม สดชื่นอีหลี จวดอีหลี โอยูทองยูทอง แบบนี้ผมต้องซื้อเก็บกักตุนไว้กินแล้วแหละ กินแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่า หายเหนื่อย กาแฟพร้อมดื่มโกปิโก้ลัคกี้เดย์กินแล้วสดชื่นอีหลีพี่น้อง จวด โกปิโก้ลัคกี้เดย์กาแฟพร้อมดื่มสำหรับคุณ สุดยอด โกปิโก้ลัคกี้เดย์กาแฟพร้อมดื่ม อร่อยเข้มหอมหวานมัน จวด